การสัมมนา THAIFA Convention สองพันยี่สิบสี่ ได้รับความร่วมมือดีจากองค์กรภาครัฐและเอกชน รวมทั้งผู้บริหารระดับสูงของบริษัทประกันชีวิตต่างๆ ที่สนับสนุนให้พลังตัวแทนทุกบริษัทมาร่วมงาน ซึ่งสร้างกำลังใจให้แก่คณะทำงาน และคณะกรรมการบริหาร THAIFA ให้รังสรรค์ประโยชน์แก่สมาชิกต่อไป
โลกอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปมากเช่นไร แต่ถ้า พวกเรามีความ ยินดีในสิ่งที่เราทำตั้งใจเต็มที่กับมัน แล้วก็ส่งสิ่งดีๆ ต่อยอดสิ่งดีๆ ให้กับสังคมเรียนเชื่อว่า เหล่านั้นจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จ เหมือนการจัดงานที่ทำต่อเนื่องมาด้วยใจที่รักมาตลอด สิบแปด ปีและ
ไม่ว่าโลกจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใช้ต่างๆเข้ามาเนี่ยนะครับสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยคือเรื่องของ จรรยาบรรณของการเป็นตัวแทนเป็นคนประกันชีวิตเพราะสุดท้ายเราอยู่ในธุรกิจที่เรียกใช้คำว่า trust คือความเชื่อใจครับเพราะฉะนั้นก็ผมขอแสดงความยินดีกับ ท่านนายกสมาคมตัวแทนและที่ปรึกษาการเงิน ท่านผู้จัดงานนะครับประธานจัดงานท่านคณะกรรมการของสมาคมนะครับรวมถึง เพื่อนๆทุกท่านนะครับในที่นี้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่างานในวันนี้จะเป็นประโยชน์จริงๆครับแล้วก็สามารถที่จะไป สร้างเรื่องของการจุดกระแส critical mass ในการที่จะเป็น advice base ให้กับเพื่อนๆตัวแทนเราทั่วประเทศครับขอบคุณมากครับ
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ มูลนิธิของเรานะคะ มีโครงการที่บริจาคไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ โครงการ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านแปดหมื่นสามร้อยหกสิบ บาท และโครงการที่เราทำนั้นนะคะ เป็นทุนการศึกษาทั้งแบบต่อเนื่องและครั้งเดียวให้แก่เด็กที่มีความประพฤติดีแต่ขาดแคลน สงเคราะห์กรณีเกิดสาธารณภัย เช่นน้ำท่วมไฟไหม้ ทำนุบำรุงศาสนานะคะ ความช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้เกิดจากส่วนกลางและผ่านพลังของพี่น้องภูมิภาคและพี่น้อง ชาวประกันชีวิตทุกคนนะคะ
กระผมรู้สึกดีใจที่ได้รับทุนในครั้งนี้ ทุนนี้สามารถช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของครอบครัว ในการต่อยอดส่งเสริมการศึกษาได้อย่างดียิ่ง กระผมจะใช้ทุนนี้ให้สุดความสามารถ สุดท้ายนี้กระผมขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งมวล
งานอะไรครับที่ทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้น งานอะไรที่สร้าง Impact ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับ ลูกค้าของเรา วันนี้ อยากจะบอกว่า เคล็ดลับของความสำเร็จ The Secret of Success คือเคล็ดลับของการเป็นผู้ให้ ท่านต้องให้ บริการที่ดี ให้ใจกับลูกค้าของท่าน เพื่ออนาคตที่ดี เพื่อหลักประกัน ในชีวิต ของครอบครัว ของลูกค้าทุกคน